วารินจะบอกว่า วันก่อนมีโอกาสได้เล่นเกมของค่ายวอฟเฟิล ค่ายที่แบบว่าทำขนมวอฟเฟิลอะ แล้ววารินแบบว่าไม่ได้หาข้อมูล ก็คือเออมันก็มันก็ควรจะรู้จากปกแล้วแหละ คือแบบนางเอกเขาใส่ชุดสีชมพูแล้วก็อยู่ในโรงอาบน้ำ วารินก็แบบว่าคือวารินอะชอบเกมค่ายวอฟเฟิลมาอยู่แล้วใช่ไหมเพราะว่าวารินเคยมีโอกาสได้เล่นเกมที่แบบว่าจีบอาจารย์ เกมจีบอาจารย์ของค่ายวอฟเฟิลแล้วมันบอกว่ามันสามพีอะแล้วมันบอกว่าภาพสวย get ปะวารินก็เลยแบบว่าเอ้ยฉันฉันรู้สึกฉันชอบค่ายนี้จังเลยอะไหนลองซื้อเกมอื่นหน่อยซิเขา ดี เอฟ เอฟ ไป search ปุ๊บแล้วก็อะเอ้ยเกมนี้น่าสนใจทำไมนางเอกน่ารักจังเลยอ่ะไหนไหนไหนขอหยิบมาดูหน่อยสิ ชื่อเกมว่าฮาจิเมเตะโนโชโจ ใช่ไหมนะ ใช่ฮาจิเมเตะโนโชโจครั้งแรกของหญิงสาว เฮ้ยชื่อชื่อเรื่องแบบนี้มัน ว้าว มันจะต้องเป็นเกมที่แบบว่าสดใส น่ารัก แบบว่าเป็นแบบว่าเขาเรียกอะไรอะเป็นแนว love comedy หรือไม่ก็แบบว่าเป็นแนวแบบว่า first love แน่ๆเลยอ่ะ เพราะว่าชื่อเกมมันแบบว่าเป็นฮาจิเมเตะโนโชโจอะนะ แต่ว่าอะไรรู้ปะ คือแบบว่า เล่นไปแล้วอ่ะ เนื้อเรื่องดีๆมันก็มีหรอก แต่สักพักมันเริ่มมันเริ่ม deep มันเริ่ม dark มันมันเป็น feel เดียวกับไอเกม White Blue วะวันนี้จำไม่ได้ มันเป็นเกมเก่าเกมหนึ่งที่แบบว่า อะไรนะนางเอกเขาเป็นพยาบาลหรืออะไรสักอย่างแต่แบบคือตอนแรกก็แบบด้วยความที่แบบใจเบิกบานมาฉันพร้อม ฉันพร้อมจะต้องจีบผู้หญิงคนนี้สินะมาฉันพร้อม แล้วแบบเล่นไปเรื่อยๆ เอ๊ะ ที่บ้านมีปัญหา ต้องหาเงินมารักษาแม่ น้องก็เลยไปไปทำงานร้านอาบอบนวด ก็ก็โอเคนะ โอเค ไม่เป็นไร เราเข้าใจได้เพราะว่าไม่ว่าอาชีพไหนก็ตามที่แบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะเขาทำเพื่อช่วยครอบครัวเนาะมันก็มีเหตุผล ก็โอเคนะ แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆ ก็มีปั๊มปั๊มจีบกันบ้างอะไรก็ โอเค จนกระทั่งนางเอกเริ่มย้อมผม แล้วนางเอกก็ร้องไห้อุ้ยฉันแบบว่า ฉันน่ะนะ อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นแล้วพระเอกก็แบบโอ้ยไดโจบุดาเธอไม่เป็นไรแล้วนะไดโจบุไดโจบุเฮ้ยมันมันจะกลับมาฟินมันจะกลับมารักกันแล้วแน่ๆเลย แล้วก็จบ แล้วก็กลับมาดูหน้าแรก มันก็ขึ้นดึงอายาโกะ route ฮะ มี route มุมมองของนางเอกด้วยเหรอ เกมอะไรวะเนี่ย ไหนลองเข้าไปดูหน่อยสิ เล่นไปเรื่อยๆ ฮะ อุ้ยมันเศร้ามาก โอเค ช่วงแรกก็ใช่ มันก็ตรงกันในเรื่องที่เราเคยเล่นเจอมันเศร้ามาก มันอย่างงู้นอย่างงี้งั้นนางเอกก็แบบโดนทาบทามไปแบบเป็นร้านอาบอบนวด โอเค ก็เข้าใจมันเศร้า แล้วสักพัก ก็ก็มีเอ่อลูกค้าที่มัน ตะลุง ตะลุง มา ก็ก็ก็นางเอกก็ยังไม่ได้แบบว่าบริการด้วยร่างกายอะไรอย่างงี้ก็เข้าใจ แล้วนางเอกกับพระเอกก็มอบครั้งแรกให้กันละกัน แล้วจากนั้นก็มีแบบโอ้ไอไอไอหนุ่มหล่อไม่หล่อหรอกเอาเอาเอาเป็นว่าลุงร้านร้านน้ำกาแฟวะ เขา เขาก็มาใช้บริการนางเอก ไปไปมาๆตอนแรกก็ยังแค่จับจับสักพักนั่งอสัมมาระหืย Varin แบบ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะวานิลา ของฉันล่ะ วานิลาฉันไปไหนแล้วอ่ะ แล้ว แบบสมบัติหืยกับไอ้ลุงนั่นก็แบบ อุ้ยเย้โอเคโอเคแบบ เอ๊ะ มัน เอ็น ที อาร์ เหรอวะ คือตอนนั้น Varin ก็เริ่มแบบว่าตัดตาตัดตาตัดตาสมองประมวลผลแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์ เกิดอะไรขึ้นกับเกมที่ฉันเล่นมาเนี่ย กับสิ่งที่ expect กับสิ่งที่เล่นมันมันมันแบบเป็นคนละทางมากแล้วก็แบบว่าเล่นไปเรื่อยๆอีอีตาลุงร้านกาแฟก็แบบไปเอากับพระเอกสิ แล้วฉันจะเอาต่อ What the fuck ใช่แล้วแล้วแล้วนางเอกก็แบบไปซับมาดาเหยกับพระเอกแล้วก็มาต่อกับคุณลุงต่อ เชี่ย เชี่ย What the fuck แต่พังไปซะ ใช่ แล้วแบบนางเอกก็แบบเข้าสู่ เอ็น ที อาร์ เลย คือแบบโอ้โอ้ไม่นะตอนแรกฉันก็ขัดขืนไม่ได้นะ ฉันมีแฟนอยู่แล้ว แล้วสักพักก็แบบอุ้ยมันใหญ่จังเลยอ่ะ คิโมจิ What the fuck แล้วหลังจากนั้น แม่งก็เอาทั้งหมดเลยเว้ย แม่งก็รับลูกค้าแบบ what แล้วก็แล้วก็ไปเอากับพระเอกครั้งแล้วก็บอกว่า อุ๊ย พระเอกมันเล็กไปอ่ะ มันไม่ฟิน มันไม่รู้สึก มัน มันไม่ มันไม่ไอ้นั่นเลยอ่ะ เชี่ย กับแบบกับผู้ชายที่แบบว่าเขายอมรับได้ไหมว่าเธอจะแบบ เธอจะทำงานร้านอย่างนี้ก็ตามหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ เธอมาคิดกับเขาอย่างนี้จริงๆเหรอ Oh my god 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 ฉันเล่นอะไรอยู่วะเนี่ย แต่แบบด้วยความที่แบบว่ามันยังมีเปอร์เซ็นต์ที่ยังไม่ปลด ซี จี get ปะเราก็แบบเราก็ได้ไหนไหนลองดูต่อสิ มันเป็นยังไง ฉันจะต้องเคลียร์กับเรื่องนี้ให้ได้ ก็เลยเล่นต่อไปเรื่อยๆจนแบบจนจบ จนแบบว่ามันไปฉากที่แบบเออนางเอกนอนร้องไห้ใช่ไหมคือนางเอกไปย้อมผมแล้วก็แบบเออไปเอาลูกค้าต่อหรืออะไรก็แล้วตามแต่ว่าตอนจบนางเอกมันนอนร้องไห้ แล้วพระเอกก็กอดได้เจ้าบูได้เจ้าบู แล้วในคืนนั้นก็มีอะไรกับพระเอกใช่ แต่คืนต่อมา ไปเอาไอ้ลุงร้านกาแฟมาอาซัมบาระหืยแล้วก็บอกว่า เนี่ยนะ ที่เนี่ยฉันก็เคยเอากับพระเอกนะ What What the fuck แล้วคือพระเอกแม่ก็ยืนมองจากนอกหน้าต่าง เนาะยืนมองนางเอกที่กลายเป็นบิช ไปแล้ว ใช่ แล้วก็จบรูทนี้เว้ย แล้วแม่ก็ขึ้นรูทที่สามขึ้นมา แล้วมันก็ขึ้น route ที่สามขึ้นมาโอ๊ยกล้องตก แล้ว แล้วมันก็ขึ้น route ที่สามขึ้นมา มันเป็น route ที่แบบว่า มันจะพูดยังไงดีอะ คือมันเป็น route ที่แบบว่ามันมีทางเลือกให้เลือกเว้ยมันจะมีให้เลือกว่าจะไป จะไป เออวันนี้จำ choice ไม่ได้แต่มันมีให้เลือกสองทางว่าจะไป choice บนหรือจะไป choice ล่างคือ choice บนวันนี้เคยตอบไปแล้วไงวันนี้จำคำตอบได้มันเลยตอบ choice ล่าง คือถ้า choice บนอะเราก็จะโดนอีอีลุงนั่นมันมา เอ็น ที อาร์ เมียใช่ปะ ไป choice ล่างเว้ย นางเอกแม่งไปสุดจริง ไม่รู้ว่าเลิกกับพระเอกหรือยังนะวันนี้จำไม่ได้แต่แบบโอ้ จัด จัดเขาเรียกอะไรอะ แก๊งแบง ใช่จัดแก๊งแบงกับไอ้ลุงคนอื่นแล้วก็แบบอุ๊ยคุณคุณคุณจิจินจิไม่ไม่ไม่ใหญ่เท่ากับไอ้คุณลุงร้านกาแฟเลยแต่ก็ไม่เป็นไรฉันให้เธอเสียบก็ได้ แล้วนางเอกก็ไปเดบิวต์เป็นดารา เอ วี What the fuck What the fuck this I just play What the fuck แล้ววันนี้ก็กลับไปดูชื่อเรื่องใหม่อีกครั้งหนึ่ง ฮาจิเมเตะโนโชโจ ครั้งแรกของหญิงสาว ครั้งแรก ที่เป็นดารา เอ วี ของหญิงสาวหรือเปล่าวะชื่อเกมเต็มมันต้องเป็นชื่อนี้แน่ๆเลยแต่แบบมันเอามาย่อแค่แบบฮาจิเมเตะโนโชโจแบบโอ๊ยครั้งแรกของหญิงสาวพ่อสิโอ๊ยรู้สึกแบบตอนตอนนั้นอะคือแบบว่าวารินก็ไม่เข้าใจเหมือนกันที่แบบว่าทำไมทำไมวารินถึงแบบว่ามานั่งเล่นเกมแนว เอ็น ที อาร์ จนจบได้โดยที่แบบว่าตัวเองก็แบบ what the fuck มัน what the fuck อะเข้าใจใช่ปะมันแบบ what the heck ฉันเล่นอะไรลงไปวะเนี่ยแล้ว แล้วเออ เออแล้วพระเอกอะพระเอกมันน่าสงสารใช่มันจะมีเพื่อนแบบเพื่อนคนหนึ่งคือมันมีเพื่อนผู้ชายกับเพื่อนผู้หญิงไว้พระเอกแล้วทีนี้ไอ้เพื่อนผู้หญิงมันก็เคยแบบแบบเรียกสติอีนางเอกแล้วนะแต่แบบนางเอกก็ไม่ฉันไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ยแบบ what the fuck ผู้หญิงคนหนึ่งมันจะกลายเป็นอย่างนี้ได้กับแค่การติดตื้อจริงๆเหรอติดจิงโปเนี่ยนะแค่จิงโกเออที่บอกว่าทำให้ติดเนี่ยนะถามจริงมันมันทำให้ทิ้งผู้ชายดีๆคนหนึ่งได้เลยจริงๆเหรอหรือว่ายังไม่เคยมีความรักวะเลยเลยไม่รู้แต่แบบ แต่แบบแต่แบบเกมบ้าเลยวะเนี่ยวันนี้เล่นเกมอะไรไปวะเนี่ย จริงๆคือติดใจจะเล่นต่อร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ไม่ได้ติดใจเว้ยแต่ว่าเข้าใจ feel คนที่แบบอยากปลด ซี จี ป่ะเข้าใจ feel คนที่แบบอยากปลด ซี จี ป่ะเล่นเกมไม่ว่าจะเกมอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันมี ซี จี ให้ปลดอ่ะเราก็ต้องปลดป่ะมันเป็น ซี จี เลยนะเว้ยคือแบบมันจะได้คุ้มค่ากับการเล่นอ่ะ <laughs> อย่าเอาบทสวดมาบังหน้าเลยแม่ชีบาปนะไม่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  Varin ออกจะเซโซจึงเชื่อ พระเอกเป็นตัวประกอบเออใช่ โคตรตัวประกอบเลยแล้วพอยิ่งเล่นบทของไอ้นางเอกนะคือพระเอกแม่งโคตรตัวประกอบเลยน่าสงสารมากแบบคือคือมันมีฉากหนึ่งเว้ยที่มันก็พอเข้าใจได้ว่าทำไมนางเอกถึงไปในเวนั้นเพราะว่าเหมือนพระเอกอะจะชวนนางเอกไปช้อปปิ้งในร้านขายของแบรนด์ซึ่งมึงไม่ดูเมียมึงเลยมึงไม่ดูนางเอกเลยว่านางเอกไม่มีตังค์มึงพาเขาเข้าไปร้านของแบรนด์เขาก็ต้องแบบไปกระเสือกกระสนไปถวายร่างกายหาเงินมาเพื่อซื้อของแบรนด์เพื่อใส่คู่กับมึงไง ไม่แปลกใจ แต่สมเพชแต่ก็รู้สึกช็อกเหมือนกันเพราะว่าเรา expect มาแบบแนว romance ฟินๆอะไรอย่างเงี้ย get ปะ ก็ก็เข้าใจแหละว่าเออเดี๋ยวนี้อุตสาหกรรม เอ็น ที อาร์ มันดังแต่แบบแต่แบบมันมาเจอทีมันก็เหวออ่ะเพราะว่ามันแบบมันมันมันมาลงแบบมันมาลงให้เป็นรูทก็แบบเอ้ยอาจจะแบบเป็นห่วงน้องมากขึ้นแต่กลายเป็นว่าที่ไหนได้แม่งแม่งน้องไปเอากับผู้ชายคนเนี่ยแบบรับไม่ได้ <laughs> เอ็น ที อาร์ ไม่นะใช่ไม่นะทำไมเราถึงมาเจออะไรอย่างนี้กันนะ คนปกติเขาก็อ่านแท็กกันอยู่แล้วไม่ใช่หรอไม่คือแบบเข้าใจปะมันไม่มีแท็กป่ะใน ดี เอ็ม เอ็ม อะหรือว่าลินไม่ได้สังเกตวะ Varin อาจจะไม่ได้สังเกตก็ได้เพราะว่าอย่างที่ Varin บอกว่ามันจะมีช่วงหนึ่งที่ Varin บูชาเกมค่ายบัฟเฟิลมากเว้ยทุกคนแล้วบอกว่า ไม่ต้องมีไม่ต้องมีแท็กก็ได้ขอแค่เป็นเกมค่ายเนี้ยแล้วลายเส้นของอาจารย์คนเนี้ยฉันมั่นใจว่าในเรื่องจะต้องออกมาดีอะไรอย่างเงี้ยคือคือคือนี่แค่คิดเนี่ยแค่คิด แค่คิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้แล้วก็ไปเจอแบบอ่ะใช่ลายเส้นอาจารย์น่าจะคนเดียวกัน ต่อให้ไม่ใช่อาจารย์คนเดียวกันแต่วิธีการลงสีแม่งเหมือนกันไง get ป่ะแล้วก็เลยคิดว่าเอ้ยเนี่ยต้องต้องเหมือนกันแน่ๆต้องดีเหมือนกันน่ะก็ไม่ได้รู้ด้วยว่าใครเป็นคนเขียนเพราะว่าเรารู้แค่แบบว่าลายเส้นของภาพอาร์ต ใช่ แล้วเป็นยังไงอะผลก็คือโคตรเจ็บ คือคือรู้สึกเหมือนแบบโอ้มีใครเอามีดมาแทงอกฉันอยู่นะจะทำอะไรลงไป ทำอะไรลงไป อย่าไปมันโหดร้ายมาก